ตอนมีแฟนใหม่แล้วเหรอ
ไม่มี โอ้โห เปิดมาใหญ่มาก เดี๋ยวผู้ชายที่กำลังเล็งๆอยู่เขาจะไปกล้าจีบค่ะ
Fake news เนาะ fake news เนาะ
Fake news Fake news จริงๆฮะอย่าชิวเกลียดอย่าใช้คำว่าเลี้ยง
เล็งไว้เยอะไหมคะ
ไม่มีเลย
เล็งไว้
อ๋อเลยเอาแล้วเหรอ โป๊ะ ไม่รู้ว่าโป๊ะเหรอ ไม่มีไม่มีที่เล็งๆไว้ก็แบบว่าเขาไม่ได้สนใจเรา เออเออ
ต้องเป็นสายฝอเหมือนเดิมไหมหรือว่าที่เล็งไว้
คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยไม่เลือกแล้วตอนเนี้ยคือแบบว่าแต่ว่าที่อยากได้คืออยากได้แบบ
อยากได้แบบอีบอส
อยากได้ฝรั่งอยากได้ฝรั่งอยากได้ฝรั่ง แต่งตัวแรงมากอะ แต่งตัวแรงมากคือจริงๆจริงๆชอบฝรั่ง
คืออยากได้ฝรั่ง อ่า
ชอบฝรั่งอยู่แล้ว แต่ว่าตอนเนี้ยก็ไม่ติดแล้ว เพราะว่า เออมันก็ถามว่าช่วงช่วงนี้ประเทศเปิดก็จริง แต่ว่าเราก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสไปเจอฝรั่งแบบไหนที่ไหนอะไรเงี้ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ไปบอกว่า หาดป่าตอง ไม่ใช่
ทำงานไม่ได้
อะไรอย่างเงี้ยเออไม่ได้ on the beach อะไรอย่างเงี้ย
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นหนุ่มไทยใช่ไหมคะตอนนี้
ตอนนี้ก็ตอนนี้คือส่วนใหญ่จะเจอแต่เพื่อนๆ ไม่ค่อยได้มีโอกาสเจอผู้ชายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าแต่ว่าเราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปตามหานะ ก็อยู่เฉย
ทริคในการเลือกไหมคะคู่เนี่ย
ๆไม่มีหรอกแต่เอาจริงๆถ้าเกิดว่าตามความชอบแล้วเราก็จะเราก็จะชอบคนที่ที่เขาสนใจเรา คือบางทีแบบสมมติว่าเราเราไปเที่ยวอะไรเงี้ยแล้วคนที่แบบเจอเราแล้วเขาก็แบบถ้าเขาชอบเราแล้วเขามองเรามันก็โอเค มันก็ต้องมีความชอบซึ่งกันและกันอะไรเงี้ย
จริงๆมีมาจีบ
เรามีส่งสัญญาณให้เขายังไงครับพี่ออฟเวลาแบบว่าเออ
ก็มีป่ะ ก็เวลาเราไปเที่ยวเราก็แบบ
เออ
อ่านิดนึง นิดนึงป่ะมันต้องมี
ติดกับดักทุกคนเลยไหมคะ
มีคนมาจีบเยอะไหมคะ
ไม่อ่ะ <laughs> ส่วนใหญ่จะหนี